สวัสดีครับ วันนี้ มาพูดถึงเรื่องฮอร์โมนในต้นทุเรียนนะครับ หรือพืชทุกชนิดก็จะมีฮอร์โมนหลักๆดังนี้ครับ ออกซิน ไซโตไคนิน เอทิลีน จิบเบอเรลลิน กรดแอบไซซิก ในที่นี้ผมจะพูดฮอร์โมนหลักๆแค่ 4 ตัวพอครับ ออกซิน ไซโตไคนิน จิบเบอเรลลิน และเอทิลีน 4 ตัวหลักสำคัญของพืชครับ มาเริ่มที่ตัวแรก ออกซิน ครับ เป็นฮอร์โมนที่สร้างขึ้นบริเวณส่วนยอดของใบอ่อน มีหน้าที่กระตุ้นเซลล์ให้เกิดการขยายตัว ทำให้พืชเจริญเติบโตสูงขึ้น มีผลยับยั้งการเจริญเติบโตของ ตาข้าง ช่วยป้องกันการหลุดร่วง ของดอกและผล ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงประโยชน์ของ ออกซินกันนะครับ ประโยชน์ของออกซินจะมีหลายอย่าง เช่น กระตุ้นให้เกิดราก ชนิดที่ใช้ก็จะเป็น NAA หรือ IBA แต่ที่นิยมใช้จะเป็น IBA เพราะเคลื่อนย้ายตัว ช้าสลายตัวเร็วเร่งรากดี และอีกหนึ่งประโยชน์ของออกซินคือ การเปลี่ยนเพศดอก โดยทั่วไปจะใช้ NAA ฉีดพ่นดอกเงาะตัวเมีย เพื่อแปลงเพศดอก หรือฉีดก้านดอกทุเรียน โดยทั่วไปนิยมฉีดดอกทุเรียนในช่วงระยะ หางแย้ หรือที่เรียกว่าระยะ ผลอ่อน การฉีดในระยะนี้จะช่วยให้ลดการหลุดร่วงของผลได้ แต่ถึงอย่างไรมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียครับ การใช้ออกซินไม่ควรใช้ในปริมาณที่เข้มข้น เพราะจะมีผลลบกับต้นพืช การใช้ในอัตราที่เข้มข้นสูง สามารถใช้กำจัดวัชพืชได้เลย ผู้ใช้ควรศึกษาให้ดีก่อน การนำมาใช้นะครับ อัตราที่ใช้ในการ ฉีดก้าน หรือผลอ่อนของทุเรียน ออกซิน NAA 20-40 มล.ต่อน้ำ 200 ลิตรครับ ต้องใช้น้อยๆนะครับ ถ้าใช้เยอะเกินไปก็จะเป็นผลลบได้นะครับ ฮอร์โมนต่อไป คือไซโตไคนินครับ เป็นสารกระตุ้นการแบ่งเซลล์ โดยเฉพาะในส่วนราก การสร้างการเจริญ ของตาข้าง การแผ่กิ่งก้านสาขา และการ งอกของเมล็ด อีกทั้งยังช่วยป้องกันการสลายตัวของคลอโรฟิลล์ ทุกท่านเคยสงสัยไหมครับว่า ทำไมฉีดสาหร่ายไปที่ใบ แล้วทำไมเขาถึงแตกใบออกมาได้เยอะ หรือใบทุเรียนเขาถึงมาได้เร็ว เพราะในสาหร่ายเต็มไปด้วยฮอร์โมนไซโตไคนินนั่นเองครับ โดยทั่วไปแล้ว ฮอร์โมนไซโตไคนินเขาจะทำหน้าที่ในการแตกตาข้าง หรือการแตกราก ในพืชทุเรียนนั้น ระบบรากกับระบบใบจะสัมพันธ์กัน คือ เมื่อเขาแตกราก เขาก็จะแตกใบ และเมื่อเขาแตกใบ เขาก็จะแตกราก ฉะนั้น เมื่อเราฉีดสาหร่ายไปที่ใบ ก็คือการฉีดฮอร์โมนไซโตไคนินไปที่ใบ ก็จะทำให้พืชเข้าใจว่ามีการแตกราก ระบบฮอร์โมนในต้นก็จะเปลี่ยน จึงทำให้เขาแตกตาใบออกมานั่นเองครับ แต่ถึงอย่างไรในดีย่อมมีเสียในเสียย่อมมีดีครับ เมื่อ ต้นเราไม่พร้อม ระบบรากไม่ดีพอ แล้วเราอัดสาหร่ายไปเยอะๆ หวังให้แตกใบออกมา ทีนี้ใบที่ออกมาก็จะไม่ได้คุณภาพเลยครับ ฉะนั้นก่อนดึงใบออกมาในแต่ละครั้ง เราควรสร้างรากให้สมบูรณ์ก่อนครับ แล้วจึงดึงใบออกมาพร้อมกันทีเดียว แบบนี้ใบที่ออกมาก็จะมีคุณภาพดีกว่าครับ มาต่อกันด้วยฮอร์โมนที่3 ฮอร์โมนจิบเบอเรลลินครับ จิบเบอเรลลิน ถูกสร้างขึ้นบริเวณยอดอ่อน และราก ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเซลล์พืช กระตุ้นการขยายตัวของเซลล์ ช่วงระหว่างข้อ ทำให้ลำต้นยืดยาว และการเจริญเติบโตของผล ในพืชทุเรียนนั้นเกษตรกรมักนิยมเอาฮอร์โมนจิบเบอเรลลิน มาฉีดที่ดอกทุเรียน โดยเฉพาะเกษตรกรบางรายที่ใช้สารแพคโคในปริมาณมาก ก็จะทำให้ สารแพคโคนั้นไปหยุดการทำงานของฮอร์โมนจิบเบอเรลลินในต้นพืช เมื่อต้นทุเรียนถูกสารแพคโคในปริมาณมาก ก็จะทำให้ฮอร์โมนจิบทำงานได้ไม่เต็มที่ หรือถ้าหนักๆเลย จะทำให้ดอกทุเรียนหลุดร่วงได้เลยครับ เกษตรกรมักนิยมใช้จิบ 2% ในการฉีดที่ดอก ในการฉีดจิบไปที่ดอกนั้นควรฉีดในระยะเหยียดตีนหนู เพราะช่วงดอกของทุเรียนในระยะเหยียดตีนหนู เป็นช่วงที่กำลังพัฒนาไปในทางยืดยาว แต่เนื่องจากเกษตรกรใช้สารแพคโคในปริมาณมาก ฉะนั้นการทำให้ดอกยืดยาวออกมาจึงมีความจำเป็นจะต้องใช้ฮอร์โมนจิบเบอเรลลินเข้าไปช่วยนั่นเองครับ แต่ถ้าดอกทุเรียนเลยช่วงเหยียดตีนหนูไปแล้ว การนำจิบเข้ามาใช้ก็จะไม่มีประโยชน์แล้วครับ เนื่องจากโครงสร้างการยืดยาว เขาหยุดพัฒนาต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นการใช้จิบจึงใช้ได้ดีที่สุดที่ช่วงดอกทุเรียนในระยะเหยียดตีนหนูเท่านั้นครับ มาต่อด้วยฮอร์โมนตัวสุดท้ายที่จะพูดกันในวันนี้ครับ คือฮอร์โมนเอทิลีน เอทิลีนเป็นก๊าซที่เกิดขึ้นในกระบวนการเมแทบอลิซึมของพืช เอทิลีนเกิดขึ้นในภาวะร่วงโรย มีส่วนช่วยเร่งการสุกของผลไม้ กระตุ้นการออกดอก การผลัดใบ การเกิดรากฝอยและรากแขนงของพืชด้วย เกษตรกรสมัยก่อนมักนิยมบ่มผลไม้ให้สุกเร็วโดยการวางผลไม้รวมกันในที่มิดชิด เมื่อเกิดแก๊สเอทิลีนออกมาก็จะทำให้ผลไม้ที่อยู่ข้างๆสุกตามไปด้วยกันครับ เอทิลีนมีหน้าที่ควบคุมการแก่ของพืชดังนั้น ช่วงใดก็ตามถ้ามีเอทิลีน ก็จะเป็นการเร่งให้พืชแก่เร็วขึ้น นอกจากนี้เอทิลีนยังสามารถเร่งการเกิดดอกของพืชบางชนิดได้อีกด้วย เกษตรกรบางรายนิยมใช้ควันไฟในการสร้างความเครียดให้เกิดตาดอก โดยการรมควันไฟเป็นเวลานาน เนื่องจากควันไฟมีเอทิลีนเป็นองค์ประกอบ จึงทำให้ต้นพืชสร้างฮอร์โมนเอทิลีนขึ้นมาจากความเครียด นอกจากทำให้เกิดตาดอกขึ้นมา ยังมีผลเสียในการทำให้ใบร่วงได้อีกเหมือนกัน ฉะนั้นการรมควัน จึงเป็นอีกเทคนิคหนึ่งของชาวสวน แต่ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกัน เกษตรกรควรเน้นการสร้างดอกจากความสมบูรณ์ของต้น ให้ต้นสมบูรณ์ไว้ก่อน จึงจะสู้กับอากาศในภายภาคหน้าได้ดีครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวสวนประสบความสำเร็จทุกท่านครับ สวัสดีครับ